สวย วิวสวยจังเลย
อย่าไปชนเขานะท็อป
ฮะ
อย่าไปชนเขานะ
สามครับ
เหยียบตรงกลางลำนะนะ นั่งลงเลย ถอยหลังให้ชนเลยถอยหลังให้ชนเหยียบตรงกลางลำนะนะ นั่งลงเลย ถอยหลังให้ชนเลยถอยหลังให้ชน
ไปเลยจ้า เอาคนพายนี้ จะมืด วิวสวยจังเลย
อย่าไปชนเขานะท็อป
ฮะ
อย่าไปชนเขานะ
เกิดอะไร
นู่นนะข้างหน้าเรานะ ไม่เราพายถูกหรือเปล่าเราต้องไปนู่นเปล่า
ถ่ายนู่นเลยถ่ายเรือเพิ่นเลย จะสวย
<laughs> เราจะไปทางไหนไปทางนี้เหรอทางนี้แล้วก็วนนู่นท็อปไปทางนี้
ไปไหน
ไปเลนนี้
อ๋อท้ายใช่ไหม
เออเลนซ้ายเลนซ้าย
โอ้สวยจังเลย
เดี๋ยวให้หลานกินน้ำ รองเท้านะเปื้อนหมดแล้ว
มาครับวันนี้มาเที่ยววิวหลักล้านครับ
ดูไอ้ การตัวที่ห้าดูกันเดียว คนนี้ ตัว ไก่อะ ดำมันอะ ไอ้ไอ้ ตัวนี้ตัว นี้
บายบาย
อุ้ยหลายตัวนี่
ไหน อุ้ยมีสองตัวสองตัว แต่จะไปชนเสานะ โอ้ตัวน้อยก็มีตัวเล็ก
การพูด
ฮะ
นะมีการพูด